สบายดีพี่น้องรถบัสเฮามาแล้วพี่น้อง บัสเฮาเริ่มมาแล้วนี่รถบัสคันใหม่พี่น้องป๊าดสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์อันนี้รถคันใหม่ที่มาเปลี่ยนรถปากโกเด้อพี่น้องที่ถูกรถอัน รถอันแท็กซี่มาตำมาชนพ่อเลยเลยโทรรถอันนี่เพิ่นมาเปลี่ยนทีมงานเฮาทีมบ่หลับบ่นอนเริ่มลงเวทีแล้วพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนหม้องเด้อพี่น้องเด้อแต่กี้มันอยู่ทางนี้อยู่โซนทางนี้มื้อนี้ยับขึ้นไปทางเทิงพู้นพี่น้องสถานที่กว้างขวางเด้อพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งบ่มีฝนพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บอสโจของเราซิงเกิลใหม่ฮักสาวข้าวแม่พี่น้องมามาโอ้ยม่วนคักขนาดทีมงานก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้องนอนอยู่ใต้ห่มใต้เงานอนอยู่ใต้อันนี้
อย่าไปห่วงนางนะจนเหลืองหมดเลยนะเหลืองหมดเลยบางไง
โอ้ยก็ว่าแต่ผู้อื่นก็ขวางเบิ่งแหน่เถาะคือสิอันแม่นหยังบุอุ้ยหุยเนาะ
เสียง
พุ่นโอ้
สวัสดีครับ
ยพี่น้องในภาพนั่นบ่คือกันเลยกับอยู่ทางนอก
เป็นหยังแม่แม่คือวางสั้น
เว้ย
เป็นหยัง
ถามผู้ทางนั้นก็ได้เด้อนั่นเด้อนั่น
เป็นหยัง
เป็นหยังก็ได้
สิพาลูกชายไปเที่ยวทะเลจักหน่อยไปจักครึ่งชั่วโมง
เออไปแต่ละไปอาบน้ำทะเลเด้อล่ะ
อืมบ่บ่บ่ให้อาบ ไปไปหนังสือบู๊คือไหวดีนะลูก
จะแม่นได้กันคักเนาะกับพ่อเนาะ
โลถือเอาถัง
ป้าพี่พรเฮาพี่พรขี่รถ
ก็สิจอดไว้นี่ก็สิย่างไป
ขี่รถไปก็ได้
ว่าสิ
เอามีปู
อ่า
จะบอกได้ว่าภาคกินมาใส่บ่เป็นเลยบ่
บ่สิ พี่พ่อแล้วขี่ไป ไป กิน ถ่ายคลิปไปนำ
ขายยังแม่ขายยัง ขายยัง บอกว่าขายยังแล้วก็เสียวขาเราลงยังแหม งานเรียเปลี่ยนเกิบกันกับยายติงใส่
ทุกเจ้าก็เหลือเกือบประจำเลยเนาะทุกเจ้าสองคน
เกือบข่อยมีแต่สิซื้อใหม่แล้วมันอันนี้แล้ว
ใส่ไปใส่มาข่อยเจ็บตีน
สองสามคนใช้รถที่หน้า
ของข่อยมันอันสิหมดสภาพแล้วนี่สิซื้อใหม่แล้ว ทีมงานเราเริ่มตั้งเวทีแล้วพี่น้อง
ข้างในเป็นเด็กพักอยู่เลยเนาะข้างในเป็นเด็กพักอยู่
อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องอยู่ อยู่ลานป่าเกือพัทยาเหนือสายสาม เหนือเด้เนาะ
ถามอีพร พัทยาเหนือบ่นี่ครับ เอ้ยนี่ครับ
นั่นไง ถูกไหมอ่ะ พัทยาเหนือสายสามแม่นบ่พี่พร จ้า พัทยาเหนือสายสามเด้อพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อีหลาอุ๋งอิงเด้อ จักแม่นหยัง ทีมงานเฮา เพิ่นก็ได้พักพักอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าได้พักอยู่ เออ ให้อีหน่าใจก่อนติ เออเออ <laughs> ย้ายไปจั่งใด ขอบคุณพี่พรเฒ่าแล้วเกิดพร้อมเจ้าเด ถาม กันแล้ว ทอดกล้วยกับมันแซ่บๆ
อืม ที่เขานั่งทั้งที่
พี่พรนั่งเลยจ้ะว่าสิได้ยับง่ายบ่
ผู้ว่าหยับโลด
งานแบบนี้ละ
เออเฮาจัง
เดี๋ยวเขาลงเดี๋ยวเขาที่เขาทางกัน
บอกเทวดาไปทางอื่นเลย
เอออย่าตกเรื่องมือนี่ไว้กู
บ่ได้เบิ่งน้องได้บ่เนี่ย
<laughs> ตั้งใจล่างานเลยหยุดงานเลยได้นี่พี่พร
ตอนแรกว่าสิเปลี่ยนวันหยุด
อืม
อันเขาเรียกว่ามันล่าหลายกันล่าไปโดด
อืม
<laughs>
สะสมวันล่าไว้
ว่าว่างั้นว่างั้น
คือนอนทั้งหลังให้หวัง
บางมื้อเจ้าไปเล่นทางอุดรน่ะไปมาเนี่ย
ยี่ดูกกับพญวัง ไปพัทยาบ่ไปเล่นน้ำทะเลบ่
ไปเอาคลิปเดี๋ยวไปถ่ายคลิปเกิบเกิบ
สิ
มันเปียกกันนั่น
ไปโลดใส่อันนั้นก็ใส่ไปโลด
แล้วไปกับไผ
มันไปกับอัน
นอนที่ ไอ้ดวงจริง
กับ ไอ้ดวงกับอันปลายบ่น้องปลายบ่
เกือบชีพอยู่
มันซื้อเกิบหยังมามันเป็นเกิบผ้าเปียกมันก็บ่แห้งจักเที่ย ใช้ผ้าซื้อเกิบแบบ
แล้วจะ ลงปลากัน เอาเดี๋ยว
มันคือแสบขี้ตะแลจั่งซี้
เช้า
บาทบ่
ขี่รถไกลมาเบิ่งมื้อเช้า
มันบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
ว่ามันตรงนี้แท้บ่ก็เลยขี่ขี่มาเบิ่ง
มันเหลือร้านเดียวร้านคนมันก็อยู่ แต่ร้านโคตรโล
อ๋อตรงนั้นน่ะ ตรงพูดแล้วบ่ได้ไปมันไกล
ทีมงานเราเริ่มตั้งเวทีแล้วพี่น้อง
รถไปมาลำบาก เออมีมอเตอร์ไซค์อยู่แต่ว่าเฮาเฮาบ่ชิน
ลานมื้อนี้ลานปลาเกลือพี่น้องกว้างขนาดเด้อพี่น้อง
ฮู้ ฮู้อยู่ว่าหม้องใดหม้องใดแต่ว่าเฮาบ่
อัดคนได้ได้หลายหมื่น
แต่หม้องนี้ล่ะเจ้ารถมา
อาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
มอไซค์มากอะไร
มา
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ไม่จอดไปข่าว
สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง
ทางออก